This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คุณผู้ฟังครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องราวของสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
รอบๆโลกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้ฟังดูเป็นสำนักข่าวมากเลยนะครับ
<laughs>
สวัสดีน้องจีด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาคุย Let's talk news. What's been happening during the past week?
Yeah, okay.
So let's go with um, the bad news, the very sad news.
Mm-hmm. Okay. Yeah.
Larry King, breezy interviewer of the famous and infamous, dies at eighty-seven.
Ah, that's a very sad story to hear.
Yeah, very tragic.
Yeah.
อายุ แปดสิบเจ็ด นะครับ dies at eighty-seven ก็คือเสียชีวิตณอายุ แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
ปีนะครับ อันนี้เป็นข่าวจากที่ไหนครับน้องจีครับ
อันนี้เป็นข่าวมาจาก New York Times นะคะ
ครับ
อืม
เออ ก็เป็นข่าวที่ผ่านมาในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ช่วงปลายเดือนมกราคม
มกรา
สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Larry King เสียชีวิตในหัวข้อข่าวก็คือใช้คำว่าเป็น
อือ หือ
breezy
อืม
interviewer interviewer เนี่ยก็คือเป็นนักสัมภาษณ์นั่นเอง คนที่มีลักษณะ breezy นี่คือยังไง
น่าจะ easy going คุยแบบชิลๆสบายๆตามนั้นเลย
ใช่ ถ้าเกิดใครเคยดู Larry King สัมภาษณ์จะมีความรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้แบบนั่งสัมภาษณ์เอาเป็นเอาตาย แต่เป็น
อืม
เป็นลักษณะของการพูดคุย
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็เขาก็มีลักษณะบางอย่างที่ทำให้คนแบบ open up จริงๆนะ
อือหือ
คนหลายๆคนเนี่ยอาจจะยอมคุยกับ Larry King ในเรื่องที่เขาไม่คุยกับคนอื่น
ค่ะ
นะครับ uh, the famous and infamous famous นี่เรารู้อยู่แล้ว
อืม ก็เป็นคนดังค่ะ
คนดังนะครับ แต่คำคำนี้เอาเอาเป็นเรื่องคำอ่านก่อนหลายๆ คนเห็นแล้วจะอ่านว่า infamous นะครับแต่จริงๆแล้วคำนี้อ่านว่า
อืม infamous
infamous stress พยางค์แรกนะครับ
ใช่ค่ะ
มันแปลว่าอะไรครับ
มันมันก็แปลว่าดังเหมือนกันแต่ว่าดังในด้านที่แบบอื้อฉาวเรื่อง
เออ
gossip เรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ดังในด้านที่ไม่ดี
ดังในด้านลบใช่ค่ะ
นะครับ ใช่ อาจจะมีอีกคำหนึ่งคือ notorious นะครับที่เคยได้ยิ่นกันก็คือมันเป็น
ใช
famous but in a bad way
yeah
นั่นคือ notorious or infamous นะครับ
yep
ในโปรยข่าวนะครับก็ก็พูดมานิดนึงต่อมานะครับว่า over five decades he chatted with an estimated fifty thousand people
wow
ห้าหมื่น คนตลอด
ห้าสิบปี
ห้าสิบ ปีในอาชีพของเขานะครับ การคุยกับคน ห้าหมื่น คนนี้มันเยอะมากๆเลยนะ
โอ้ เยอะเยอะจริงๆค่ะ
แล้วก็ from all walks of life
อืม
อ่าสำนวนนี้ดีนะ
อืม
from all walks of life ก็คืออไม่ว่าจะเป็นคนที่มีที่มาพื้นเพ
อืมค่ะ
ยังไงก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นคนแบบไหนก็ตามในสังคมในโลกนี้
อือฮึ
คุยมาหมดแล้ว from presidents and pundits คำว่า
ค่ะ
president ก็ประธานาธิบดีนะครับคนระดับประธานาธิบดีก็คุยมาแล้ว
ค่ะ
pundits คือ
Pundits เอ่อคือคนที่เขา มีความเก่งในด้านด้านนั้นๆ อย่างเช่นแบบ scientist เกี่ยวกับเทคโนโลยี ก็คือเป็นแบบ
เป็น expert
กูรูเป็น expert ใช่เป็น expert ในด้านนั้นค่ะ
อ่าเป็น expert เป็น specialist นะครับ
อืม
to swindlers and U F O experts.
อื ม
Swindler ก็คือ
Swindlers คือ scammer
scammer ก็คือ
con artist คนที่หลอกลวงคนอื่น
เออ เออ ไปจนถึง U F O experts
ก็
เป็นบอกว่า quote unquote นะครับเขาว่า expert ด้วย
<laughs> ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญด้าน U F O นะครับ
ยู เอฟ โอ
คุยกับคนมาแล้วแบบมากมายจริง ๆ นะครับ
อืม
ก็เป็นความสูญเสียอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าเขาก็บอกว่า
ใช่ค่ะ
he's lived a full life
Yeah
เป็นคนที่ใช้ชีวิตได้เต็มที่แล้วก็เป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจที่ยอดเยี่ยมให้กับคนอีกมากมายนะครับ
ใช่ค่ะ
ไปข่าวต่อไปไปทางฟากกีฬาบ้างดีกว่าน้องจี
ค่ะ <laughs> เป็นกีฬาแบบรุนแรงนิดหน่อย
So do you know this guy?
Conor McGregor.
Yeah.
I mean, I I'm not I'm not like a boxing fan or like เขาเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
Mm-hmm. M M A?
M M A fan, but like
Uh-huh.
I know his name because of his humor and how like sarcastic he is.
Yeah. เดี๋ยวนะ What is M M A short for? Okay, Mixed Martial Arts. That's what it is.
Mm, I see.
So M M A อ่า ก็ต่อให้เป็นคนที่ไม่ได้ติดตาม M M A นะ เชื่อว่าหลายๆ คนจะเคยเคยเห็น หรือเคยได้ยินเกี่ยวกับ
ค่ะ
Conor McGregor
ใช่
เออก็แบบ he's such a character, right?
Yeah, but <laughs> people might find him like very
Obnoxious sometimes.
oh yes, very <laughs> แล้วก็คือมันตรงกับแบบ
<laughs> But
headline ของเราในวันนี้เลย
นั่นก็คือ
Conor McGregor said he'll console himself with an Irish coffee, pancakes, and time with his family on a four million yacht. ต้องบอกก่อนเลย
Ah,
ขอแบบเกริ่นมาก่อน
so what happened? Why does he have to console himself?
I think he just lost in a fight.
Ah, okay.
Yes. But like he he is known as a good fighter, but then I don't know what happens, but he lost in this case.
Mm-hmm. Uh, uh-huh.
And so it's funny <laughs> how he like แบบปลอบตัวเองว่าแบบเออฉันแพ้เหรอไม่เป็นไรเลยอืม
อ่าฮะจะปลอบใจตัวเองโดยการใช้เวลาเอ่อในการจิบกาแฟไอริช
Irish ใช่
กินแพนเค้กแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวบนเรือยอชต์ราคาสี่ล้านเหรียญของฉันโอ้โห
<laughs> Which is อืมโอเคเข้าใจได้
มันก็เป็นการทำให้คนหมั่นไส้อะเนาะ
ใช่อะโอ้ย
เออ
he's known for ให้แบบคนหมั่นไส้จริงๆนะ
อ่าฮะ อ่าฮะแล้วอ่ะอย่างเมื่อกี้คำที่เราพูดไปคือ obnoxious.
Yeah.
Actually is is a really bad word, right?
อือหือ
Obnoxious. um, what do you think it means? Like, how do you ex- describe someone who's obnoxious?
Explain แบบอีโก้สูงมากมั่นใจในตัวเองเยอะมั่นหน้า
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ชอบทำให้คนอื่นหมั่นไส้
ความมั่นหน้าแล้วก็เอิ่มมีการพูดจา
เออ ใช่ชัดอืม
บางอย่างที่แบบไม่แคร์ไม่แคร์ world ทั้งสิ้น
very bluntly แต่จริงๆมันอาจจะทำมาจากแบบ
อ่าฮะ
good intentions แบบอาจจะตลกก็ได้
อ่าฮะ
maybe it's his character.
ใช่แต่แต่โดยทั่วไปแล้วเวลาเราบอกว่าใครสักคน
Yeah.
obnoxious
Yeah.
มันคือ เรารู้สึกขยะแขยงแบบอาจจะแบบอยากอ้วก
อืม <laughs> We don't like this person.
อย่างนั้นเลย คือแบบแย่มากอ่ะเออประมาณนั้นนะครับ
Yeah.
แต่ว่า but you know someone could be obnoxious in a very funny way and very intentional
Yeah. อือฮึ
เออตั้งใจทำให้แบบว่าคนอื่นรู้สึกแบบหมั่นไส้หรือความมั่นหน้าของเขาประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ก็อ่ะการแข่งขันกีฬาก็ต้องมีแพ้มีชนะเนาะ
ใช่แล้วค่ะ <laughs>
<laughs> นี่ก็เป็นวิธีการปลอบใจตัวเองในแบบของ
Conor McGregor
Conor McGregor นะครับ อีกสักหนึ่งข่าวครับน้องจีครับ
อือฮึ อือฮึ
ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้เราผจญกับ pandemic
Yeah
ทั่วโลกนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คนประเทศที่เป็นหนึ่งในประเทศที่โชคร้ายมากๆแล้วก็อดที่จะเห็นใจเป็นพิเศษไม่ได้
อืม
เนื่องจากเราก็มีความผูกพันทั้งทางบอกว่าทางใจทางวัฒนธรรมและทางทุกอย่างกับประเทศนี้ก็คือประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ ใช่
เออ
โอเค so the sad thing is that ญี่ปุ่นไม่ได้จัด Olympics อีกแล้วในปี สองพันยี่สิบ
อืม
ใช่ค่ะ It's originally planned because they bid ก็คือเขาเขาเป็นคนประมูลงาน
ใช่
Olympic สำเร็จในปี สองพันยี่สิบ นะคะ แต่ว่า COVID strikes in and they had to cancel
อืม right
mm. Which is really sad because I was looking forward to it.
uh-huh. Yeah yeah yeah
I mean, like เฮ้ยมันอยู่ประเทศญี่ปุ่น I was planning to go, like it's
Me too.
it's very close, right? And we wanted to go.
Yeah, and you know, economically, like economic wise,
อืม อือหือ
I think it could be a huge break for Japan.
Yeah. Yes.
เศรษฐกิจทุกอย่างมันจะแบบดีขึ้น
Blossom.
หลายเท่าเลย
<laughs> Yeah.
ถ้าสมมติแล้วเขาก็ลงทุนไปเยอะมาก
ใช่ใช่ขอแบบ side story นิดนึง like when I was finding like uh อารูไบโตะแบบ part time job in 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 Japan คือมันจะมี job ที่ขึ้นมาว่าแบบเป็น translator during Olympics time and they แบบ they แบบตั้งใจ hire คนเพื่อที่จะมาเรียนรู้เรื่อง robot ที่เขาจะรองรับคนเยอะมาก
อืม
อืม they were really like into it because they planned ahead for like a year or so อืม
Uh, and you know, Japan being Japan,
yeah
they're like go all out in like every single thing and
ใช่ค่ะ
they go into details and they want the best for everything they do, right?
ใช่ yeah อืม
ก็น่าเสียดายแทน แต่ทีนี้ก็แอบมีข่าว
ใช่ อืม
ว่าจริงๆตกลงแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับ สองพันยี่สิบเอ็
Olympics
ด ซึ่งตอนแรกก็ถูก uh, reschedule จากปีที่แล้วมาเป็น
อือฮึ
like I think July or August
I see.
this year, but there's no certainty
Ah, yeah.
เพราะไม่มีใครบอกได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโควิด ซึ่ง
ค่ะ
ทำท่าว่าจะไปแล้วนะ
แต่ก็กลับมาอีก
เออแล้วก็มันก็จะมีการระบาดระลอกใหม่แล้วก็ต่อให้มันมีวัคซีนออกมาแล้วก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เราจะเชื่อถือได้
<laughs> อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ apply กับคนทั้งโลกได้แบบ just just like that, just snap your finger and everybody's vaccine vaccinated
อือฮึ
and ready to go back to the you know the old uh, way of life.
Ways, yeah.
ก็เลยมีข่าวออกมาเรื่อยๆ และนี่ก็เป็นข่าวหนึ่ง
อือฮึ
ที่ออกมาในช่วงช่วงสัปดาห์นี้นะครับ เขาบอกว่า
Florida offers to host Olympics if Tokyo backs out
อ่า
ก็คือถ้าอือหือ
รัฐฟลอริดาใช่ไหมครับ แล้วคำว่า back out ก็คือ
แบบ ยอมแพ้ยอมถอยไม่ทำไม่จัด
อืม อ่า
ถ้าญี่ปุ่นยอมถอยเราไม่จัด
ใช่
Olympic ฟลอริดาก็จะทำเองเออใช่ถอนตัวค่ะ
ถอนตัว back out ก็คือถอนตัวนั่นเองนะครับ เขาบอกว่า uh, the letter signed by Petronis and posted online Petronis ก็คือเป็นคนสำคัญในรัฐฟลอริดานี่นะครับ uh, cited the supposed strength of state's vaccination rollout,
ค่ะ อือหือ
its economic reopening and sports events it has hosted during the pandemic ก็คือเขาอ้างว่า หนึ่ง มันก็จะมีเรื่องมาตรการวัคซีนที่ออกมาแล้วนะครับ สอง เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจต่างๆ ก็ตอนนี้ก็เปิดทำการกันอย่างมากมายแล้ว แล้วก็
ใช่ค่ะ
sport event ต่างๆ ที่ฟลอริดาเองก็จัดในช่วงมี pandemic นี้เขาก็บอกว่าเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ช่วยการันตีได้นะว่าเขาพร้อมที่จะรับมือแล้วก็จัด
อือหือ
Olympic แทนโตเกียวถ้าโตเกียวจะถอนตัว
อือหือ
นะครับ รวมถึงพวกแบบ theme park อย่างดิสนีย์เวิลด์ต่างๆ
อ่า
นี่ก็คือแบบ reopen for business แล้วนะ
พร้อม wow
uh,
really
I know, right?
คือแบบตอนอ่านข่าวนี้อยู่ในใจคิดว่าแบบ really are they that really like
Confident to you know
yeah
um นั่นน่ะสิ เพราะจริงๆแล้วสหรัฐอเมริกาเองก็โดนมิใช่น้อยในเรื่องของโคโรนาไวรัสนะครับ
<laughs> ใช่ yeah
แล้วก็
and it's more widespread like it spreads even more and
oh yeah right
มันแอบน่ากลัวกว่านิดนึงนะคะ
อ่าฮะ
in my in my concern
อ่าฮะแต่จริงๆแล้วก็คงเป็นเห็นน้องจีเล่าให้ฟังว่าตอนเราอ่านข่าวเนี้ยว่าฟลอริดาเองก็เคยอยากจะเป็นเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ
<laughs> อืม
ถูกไหมตั้งแต่ปี twenty sixteen. Is that what you said?
Uh, No, that was Japan.
Oh, okay.
Like oh, Japan really really wanted to แบบ
อ่า
จัด Olympic ในปีสองพันสองพันสิบหก
Oh, okay. So has Florida been attempting to host the Olympic before?
Think so. Everyone wants to like win the bid for Olympics and maybe this is like a chance to like
Yeah, yeah, yeah. Uh-huh.
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะวัดมือชกเอามาทำเองแล้วก็แบบ
Uh-huh.
boost economic ของเขาหรือเปล่า
Yeah.
There's many ways you can look at it.
นั่นน่ะสิ เชื่อว่าอาจจะไม่ใช่แค่ฟลอริดานะ อาจจะมีหลายหลายที่
อืม ที่อยากจะทำอย่างนี้ใช
ที่เล็ง เล็งอยู่ว่าอ่ะถ้าเกิดโตเกียว
่
say no ขึ้นมานะเขาจะรีบบอกว่าฉกฉกมาให้ได้อะไรอย่าง
<gasps> อืม because it's a good opportunity, right?
เงี้ย Oh yeah, yeah. But the thing is, I, I know everybody knows that it's a great opportunity, but the real problem, the real question is that are you like qualified,
Definitely. Yeah.
really qualified in this pandemic to host such big events
Mm-hmm. Mm.
that like world class event like Olympic?
With like a lot of attendees and like a lot of people attending, there's there's even more chance of <laughs> COVID nineteen to like spread to everyone and it, it might get worse.
อืม ใช่ ใช่ ก็ติดตามข่าวกันต่อไปนะครับจริงๆ
<laughs> ค่ะ
เอาใจช่วยมากๆเลยว่าอยากให้แบบ
ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นเน
we we wish hope thing I, I, we we hope that best things happening in like for Japan
อะ Yeah.
อืมแล้วก็ติดตามดูกันต่อไป เพราะว่าได้ยินหลาย option นะครับว่า
ค่ะ
ถ้าสมมติเกิดปีนี้ก็ยังไม่ได้ เขาบอกว่าอาจจะแบบเลื่อนไปเลยเป็น twenty twenty-four
อืม สี่ปี yeah อืม
ก็คือ another four year
yeah
um แต่อีกสองประเทศที่
อยาก
ที่ถูก plan ว่าจะ host
อือ หือ
twenty twenty-four and twenty twenty-eight แล้ว
อือหือ
ก็ต้องเลื่อนไปอีกกันเหรออะไรอย่างเงี้ยก็คือยังไม่รู้ว่าตกลงจะเป็นยังไง
อืม yeah
ล่าสุดนะวันนี้นะครับ เราก็คงจะต้องบอกว่า keep an eye on this issue
yeah
keep a close watch on this topic นั่นก็คือสามข่าวที่เรามาฝากกันนะครับ เรามาดูซิว่าเรามีได้คำศัพท์อะไรที่น่าสนใจบ้างหรือเปล่า
ได้เลยค่ะ
อืมเอาคำแรกเลยคำแรกคือคำว่า breezy
อืม
breezy คือ something that is not very serious
ค่ะ
and um, it's not like like stressful
สบายสบายชิวๆ
อ่าสบายสบาย
ค่ะ
but pleasant and confident
อ่า yeah
นะครับนั่นก็คือ breezy คำว่า infamous infamous what does it mean
Famous in a very bad way.
อืม
อือหือ
so that's infamous คำต่อมาเอาเป็น walk of life นะครับ
อือหือ
uh, people from all walks of life คำนี้ก็คือคนจากทั่วทุกสารทิศไม่ว่าจะเป็นคนที่มีที่มา หรือว่าความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ from all walks of life คำต่อมาอันนี้ก็น่าสนใจครับ pundit ถ้าสมมติเกิดไม่ได้อ่านแบบในหัวข้อข่าวอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เจอทุกวันนะแต่ว่ารู้ไว้ก็น่าสนใจมันก็คือคำว่า expert หรือว่ากูรูนั่นเองนะครับ pundit มีคำว่าอะไรครับ swindler โอเค
Swindler ก็คือ scammer con artist คนหลอกลวง คนที่ลงคนลวงโลกค่ะ
อ่าคนลวงโลก <laughs> แรงจุง
<laughs> ขอโทษด้วยนะคะ
<laughs> แต่แต่ก็ประมาณนั้นนะครับโอเค่อ่ะคำต่อมานะครับเอ่อ
ใช
Conor McGregor เอาคำว่า console
อืม
อ่า what does it mean
ก็คือปลอบการปลอบใจใครสักคนปลอบตัวเองก็ได้
อืม อ่า
ค่ะ
โอเคแล้วก็ข้ามมาที่ข่าวของ Olympic นะครับคำว่า back out อ่าก็เป็นคำที่จะได้เห็นบ่อยๆก็คือถอนตัว
อืม
นะครับหรือว่าถอดใจไม่เอาแล้วนั่นก็คือคำว่า back out นั่นเองนะครับและถ้าเกิดติดตามฟังคำนี้ดีมาตั้งแต่ episode แรกนะครับมาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม สี่พันเก้าร้อย กับอีกสามคำและสำนวนครับและนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้ครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวนะน้องจีเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ประมาณทุกวันศุกร์เราจะมาสรุปข่าวในรอบสัปดาห์ที่น่าสนใจแล้วก็เรียนรู้ศัพท์สำนวนที่น่าสนใจจากแต่ละข่าวด้วยครับ
อืม ค่ะฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง YouTube Apple Podcast Spotify และทุกที่ที่คุณฟัง podcast
ผมบิ๊กบุญครับ
จีค่ะ
วันนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด
ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.